เร็ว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 
สวัสดีวันอาทิตย์นะครับเพื่อนๆ
ใส่หน่อยนึงใส่หน่อยนึงใส่หน่อยเดียว
เพิ่งไปถอนฟันมา
เกี่ยวขอบมาได้เปล่า
เรามาอยู่ที่
แปดสิบ
ใส่หน่อยนึงใส่หน่อยนึงใส่หน่อยนึง
อาร์ บี
แปดสิบกับห้าสิบห้า
หนึ่งห้าหก นะครับ
เบิ้งลงน้ำเบิ้งลงน้ำ
เลย แยกเกษตรสุขมานะครับ
mark เลย mark เลย mark เลย mark เลย
ช่วงนี้จะมีเสา สี่สิบสี่ต้นนะครับเพื่อน สี่สิบสองกับสองอพาร์ตเมนต์อพาร์ตเมนต์นะครับ
เห็นไหมเนี่ย
เรามาปรับหัวปิ้นกันนะครับ ปรับหัวปิ้น ฝนแล้วก็เคลียร์ทางแล้วนะครับ
ผมเขียนอันนี้
ปรับหัวปิ้น ก่อนที่จะหล่อหัวปิ้นลงอาร์เคเดอร์นะครับ หนึ่งห้าหกมีสี่สิบ สี่สิบสองต้นสองอพาร์ตเมนต์สี่สิบสี่ต้นนะครับ
ไซส์หนึ่งจุดสี่หกเก้า หกจุดเจ็ด หกจุดเก้าเจ็ดหนึ่ง สี่ร้อยจุดหกสามศูนย์
แถว บ้านหวายจำปาหวายนะครับ
หกสองห้า
ก็เก็บภาพ
ห้าเก้าห้า
นะครับพร้อมด้วยวิวสวยๆนะครับ คอนเซลรถไฟนะครับป่าก็มาแล้ว นะครับ วันนี้มาเช็คกันห้างานนะครับหกงาน
เก้าจุดแปดเก้าสามครับ
ก่อนจะ ลงอาร์เคเดอร์นะครับต้อง
ห้าจุดเก้าศูนย์สาม
ต้องรอหัวปิ้นก่อนนะครับ
ระดับสี่ร้อยจุดห้าเจ็ดสอง
วันนี้เรามาเช็คหัวปิ้นนะครับ เราก็จะรอหัวปิ้น
เอาเก็บเลยหามเก็บอ่าแล้วอย่าเพิ่งลงมา อย่าเพิ่งลงมาเก็บไปเลยเก็บไปเลยตรงนั้นน่ะ เอาตั้งจุดแรกตั้งจุดแรก
ร้อนนะครับวันนี้วันอาทิตย์
อ่านู่นนี่ถ่ายรูปน้ำช่วงนี้ถ่ายรูปเลย
นะครับ เสา เสร็จไป
นี่เบอร์อะไรนะ
เหลืออีกไม่กี่เสานะครับช่วง หนึ่งห้าหกนะครับ สี่สิบสี่ต้นนะครับ
เอาเลยเหรอเก็บแล้ว E
มีรถมาเคลียร์
E สามสามขีด
ถนนละนะครับ
ศูนย์หนึ่ง
รอหัวปิ้นเสร็จก็ อาเกเดอร์เข้านะครับ
บอกมัน ลงมาก่อนดิมันมีหมวกก็ลงมาก่อนดิมันติด
อ่า
กล้องไป
อ่าลงลงลงกับเพื่อนไทยลูก
เอียงข้างให้ป๋า เอียงข้างให้ป๋า เอียงเอียงข้างไอ้ตรงเนี้ย
เออนั่นแหละ
เออเออเออ เอาอีกอีกอีก
เอาตั้งตัวแรกก่อนเด้อตัวแรกหกศูนย์หนึ่งเด้อ
เช็คห้าห้าเสาห้าเพียห้าต้นนะครับวันนี้
แหงนหน้าขึ้นหน่อยนะแหงนหน้าขึ้นหน่อยแหงนหน้าโพนแหงนหน้าเป้า
เดี๋ยวก็ รถอาเกเดอร์เข้านะครับ
เก็บก่อนไหมเก็บก่อน
ครับครับ
เออแล้วเดี๋ยวป๋าจะยกไอ้อันนี้ขึ้น
อ่ะหมุนหน้าขวาหน่อยนะหมุนหน้าขวาเออ เอานิ่งๆ
รถไฟทางคู่เด่นชัยเชียงรายเชียงของวันนี้เราอยู่ที่
เอาสามจุดสองหนึ่งห้า
หนึ่งห้าหกนะครับแถวบ้านจำปาหวาย
ห้าจุดหนึ่งหนึ่งสอง
พะเยานะครับ
สี่สี่ศูนย์หกหนึ่งหกเก้า
มีเสาอยู่
อ่ะผ่านผ่าน
สี่สิบสี่ต้นนะครับ สี่สิบสองต้นสองอพาร์ตเมนต์นะครับ
มาตัวที่สองตัวที่สองเรียงกันมาเลย
อัปเดตให้เพื่อนๆทุกวันนะครับ
สี่ห้าแปด
โอ้ไม่ทันนะว่านี่ มีทางทันนะ
อันนั้นก็เป็นช่วงบ่ายพร้อมกันสองตัวไง
เออที่ไหนที่ไหน
ก็เดี๋ยวบ่ายก็มีตัวนี้
ตัวนี้ตัวนี้เหรอ
ไอ้คอสบีมัน
กับตัว
เอา
ไม่คอส
นู้น
ตั้งตั้งตั้งเลยหามตั้งเลย
บีไม่น่าจะทันแล้วมั้ง บ่ายจะยิงเสร็จอีกอะ
เอาบางนึงมันคือว่าบางวะมันคือสิบางวะเนี่ย
เออ เอาก็ แล้วแต่มัน
เดี๋ยวถ้าทันก็เอา
เออเออ
ก็จะวางเสร็จนานแล้วแหละ
บอกต้องบอกเมื่อวานตอนเย็นๆนี่นะ อันนั้นผมมายิงไว้แล้วเอาห้าไอ้สองจุดเจ็ดหนึ่งสาม
สองเจ็ดหนึ่งสามไป
ห้าจุดหนึ่งห้าสี่
ได้
สี่ศูนย์หกหนึ่งเจ็ดห้า
ระดับไม่เอาละไม่เอาละตัวเดียวครับ
เอามาเลยมาเลยมาเลยครับ ตัวที่สองตัวที่สองตัวที่สามมัน ตัวนี้เป็นห้าศูนย์หนึ่งนะ
มันเอาหมวกไปไว้ที่ไหน
มันเมื่อวานมันไปกับอาร์มไงมันเอารถไว้คันขาวเลย หมุนหน้าซ้ายหน่อยหมุนหน้าซ้ายหมุนหน้าซ้ายนิดนึงซ้ายนิดนึงซ้ายนิดนึง
นี่ครับก็จะ
เวลามาเนี่ยลืมหมวก
วาง girder นะครับเพื่อนๆก็ เช็คละเอียดยิบเลยนะครับ
อ่า สองจุดสองหนึ่งแปดครับ ห้าจุดหนึ่งเก้าเจ็ด ไปกลางเลยกลางเลยแบบกลางเลยกลางเอาเอาหัวท้ายกับพ่อได้ตรงกลางไม่ต้องตั้ง อ่าตัวนั้นเอาหัวท้ายตรงกลางอ่ะ กลางเป็นสี่ห้า ทุกทีพี่มนต์ตรวจกี่ตัวในทีมเนี่ย
ก็แปดจุดตามนี้ตามไว้เราให้
ไม่ไม่หมายถึงเอ่อครั้งหนึ่งกี่เกียร์
ได้หมดแล้วแล้วแต่จะวางได้
อ่ะสามจุดห้าสามห้า
ได้
แปดจุดหกเก้าหนึ่ง
นะครับ เพื่อนๆชมชมวิวบ้างนะครับ วิวรอบๆ
เอาข้ามมาฝั่งนี้เลยข้ามมาฝั่งนี้ตรงกลางไม่เอาตรงกลางไม่เอา
แถว เขตทางรถไฟนะครับ
จะถอยขึ้นไปไงนะคะ
ชมบรรยากาศรอบๆนะครับ ฝั่งทุ่งนาก็คือนอกเขตรถไฟละนะครับ ข้าวกำลังสวยนะครับ ล้มเลยนะครับน่าจะโดนลม นะครับ นี่คือต่อมาจาก แยกเกษตรสุขนะครับ หนึ่งห้าหก นะครับจากแยกก็แยกเกษตรสุขก็จะไปเข้า สถานีพะเยาแล้วนะครับช่วงนี้นะครับมีสี่สิบสี่ต้น นะครับ เสาสี่สิบสี่ต้นนะครับเพื่อนๆ ร้อนนะครับวันนี้ร้อน
สามจุดแปดหกห้า สองจุดสองเจ็ดเก้า ผ่านผ่านมา ผ่านผ่าน สามจุดสามหกสาม สองจุดสามสอง
ชมวิวบ้างนะครับเพื่อนๆเก็บ บรรยากาศนะครับวันอาทิตย์สบายๆร้อนนะครับวันนี้เราเช็คกัน หกงานนะครับเฉพาะที่หนึ่งห้าหกนะครับ หนึ่งห้าหกมี เสาสะพานรถไฟอยู่สี่สิบสี่ต้นนะครับเพื่อนๆ
วางวางวาง ไม่ไม่ลงไปเก็บนู่นก่อนเลยลงไปเก็บเย็นนู่นก่อนเลยเดี๋ยว
ครับก็ยาวไปนู่นแหละไปจนถึง เกือบเกือบแม่ตำนะครับ ตรงนี้นะครับจุดนี้
พ้นไม่สุดเลยเอาพ้นไม่สุด ตั้งอะไรขึ้นเราเหรอตั้งอะไร
เอาสี่มุมพอ
ตั้งสีมุมหัวได้
ครับ เช็คแล้วป้าก็มาเช็คนะครับวันนี้ วันนี้เขาเสารถไฟมานะครับ เสร็จแล้วนะครับหนึ่งต้นเช็ค หัวปลิ้นนะครับก่อนที่จะหล่อ แล้วก็ทำแบบนี้ทุกต้นทุกเสานะครับ ฝาก็เก็บงานนะครับ พวกผมก็มาเช็คนะครับ ได้หนึ่งต้นละนะครับเพื่อนๆได้หนึ่งต้นละเหลืออีกสี่ต้นนะครับ ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆเสร็จแล้วนะครับ
ลงมาเลยลงมาเลยแล้วแล้ว
ประมาณนี้แหละไปก่อนนะครับโชคดีมีสุขสวัสดีครับ
สามสามก่อนเนาะ แล้วก็